สวัสดีครับมาพบสวนบ้านทุ่งอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันสงกรานต์แล้วครับ ทุกคนก็จะกลับบ้าน วันนี้ครับมาเลยครับนี่แจ่วขมครับกับ นี่เลยครับ ลวกจิ้มครับต้มแห้งครับสวนบ้านทุ่งครับนี่ครับก็มีเครื่องในครับ มีปากหนามแล้วก็เอ็นแก้วแล้วก็นี่ครับผักพาคีริ้ว นี่ครับ ก็นี่ครับนี่มาครับสำหรับสวนบ้านทุ่งไม่ต้องพูดมากเลยครับ เรามา กินด้วยกันเลยครับใครยังไม่ได้กินข้าวมาเด้อครับแจ่วก็ขมครับวันนี้แจ่วขมแจ่วขม นี่ครับผ้าขี้ริ้วครับนี่ ง่ายๆเลยครับสวนบ้านทุ่งวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ผ้าขี้ริ้วนี่ครับ อืม กรอบๆ ผมก็ดีเลยครับวันนี้ ผักสดนี่ครับมีมะระก็ต้นหอม ไปคีไปเรื่อย ก็มี ต้นมะเขือครับ อะไรก็ได้ครับแก้มกับผักสดเนี่ยสวนบ้านทุ่งชอบครับ ถึงวันหยุดยาวครับเทศกาลสงกรานต์ อากาศก็จะร้อนๆหน่อยครับสำหรับคนเดินทางก็ปลอดภัยกันนะครับทุกคน ครับเอ็นแก้ว ก็ช้อนตักเหมือนเดิมครับ เจียกตุ๋มเลยครับ คือเกา อืม มันกรอบๆครับ ผมพ่อกันนี่ครับผักใส่ ผมหน่อย สวนบ้านทุ่งนี่มักขมอยู่เลยครับ เก็บด้วยครับ บ่ผิดหวังครับ เป็นต้มเปื่อยไหมครับจากตลาด ซื้อมากอ่ะ ให้เป็นซอยมาให้เลย หยุดงานกันกับผู้ลงคนกับล่ากวนครับ ผู้ลงคนกับล่าหลัง แต่สวนบ้านทุ่งไม่ได้ล่าน้ำเขาแล้วครับวันละเหลือหน่อย เอาไว้ใกล้น้ำ คนเฒ่าเพิ่นบ่สบายครับ อายุหลายอ่ะ ผมมีขนาด นี่ครับปลาขี้ริ้ว ขอบกระด้ง ต้มครับ บ่เปื่อยมากครับ เพราะกรอบๆ จะเคี่ยวง่ายอยู่ครับ อืม เดี๋ยวพี่เพิ่นบอกครับว่า ไม่ต้องเคี่ยวไว้หลายครับก็วันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สวนบ้านทุ่งเนี่ย อาจจะเป็นน้องใหม่ครับ ก็ ชอบทำอะไรกินก็ ทำกินครับ กรรมกรห้องแอร์ในป่าคอนกรีตครับ นี่ครับปากน้ำ เอาจังซี่ซะเนาะครับ ปากน้ำนี่แทบละลายในปากเลยครับ ปากขี้ริ้ว มีนุ่เนื้อเนี่ยผมมีคนกินนะมากินผู้เดียว อืมไป ขมดีขนาดเลยครับ แต่คนที่เดินทางให้ปลอดภัยเลยครับกลับบ้าน สวนบ้านทุ่งมื้อเช้าครับออกประมาณ เจ็ดตีสี่ตีห้านี่นะครับ ไปแจ้งอยู่บ้านพอดีกินข้าวเช้าอยู่บ้าน ก็สามสี่ชั่วโมงครับ เพื่อรถติดหน่อยนึง อืมครับ บักขี้ริ้วครับตอนยังไง มีอย่างไรครับ สวนบ้านทุ่ง โดนๆนี่ได้เฮ็ดคลิปเที่ยนึงครับ อืม จุต้มแห้งมาสั่น จุต้มแห้งเครื่องในงัวครับ เป็นคนกินเร็วจังหน่อยครับ อยากเผ็ดแหละครับเนี่ย เผ็ดจังหน่อย เอ็นแก้วครับเนี่ย มันขมนะครับเนี่ย อืมเผ็ดครับ ก้อนใหญ่ โอ้ แซ่บๆครับกับสวนบ้านทุ่งนี่ไม่ต้องมีอย่างไรครับกะ โดนในเฮ็ดคลิปเทื่อหนึ่งครับก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับ พี่น้องชาว อ่า YouTube นะครับที่ฝากช่องเล็กๆของผมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวนบ้านทุ่งขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ